เอาขึ้นนั่งโอ้ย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 
นางสวย
รถดำ โอ้ย
กด
ถอย
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะ
จอดมองดีกว่า
ตามมา มา
ต้องอวยรถไปใส่
จะช่วยพ่อไหมเออ ตามมาเฮ้ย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  นี่หนูจะช่วยพ่อเข็นเองจ้าเออ
จับทั้งไว้ มันสิบ่ปีนตีลังกา
เดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อเข็นรถเองนะคะ อืมนั่น
เอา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 
จะช่วยหรือจะป่วนเนี่ยหืพ่อเอ้ยอย่าพ่อกับพี่โอ๊ตนะคะจะเข็นทรายเข้าไปถมไว้ตรงที่แม่ต่ายขุดหลุมโอ้เดี๋ยวมองถูดี
ขั้นมาหมดคือเก่าสั่นขั้นจากนั้นมากันหมด
เอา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 
เอาเอาสิขึ้นรถอีก
เอาเลยโอ๊ตใส่ไปส่งเมเลย
อ่า
เข็นไปส่งเมเลยเอา ขึ้นรถพี่โอ๊ตจะพาเที่ยว ไป ไปแม่ ขึ้นรถแม่ ขึ้นแม่
สาวด้วยเลย เอา
บุย โอดโอดยกรถได้เสยว่ะ คือเก่งแต่ว่ายกรถดำได้เสยว่ะ พ่อเป็นผู้ตักเอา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 โอดเอ้ยจับดีๆเด้อโอดเอ้ย
ขึ้นตั้งเกียง
เอาขาเข้านั่นน่ะแล้วโอดเอ้ย เหยียบล้อ หาปองขึ้น <laughs>
เจ้าสิขึ้นไปใส่
โอ้
เขาจะเอาทรายไปเที่ยวให้คุณ
ย ว่านี่หยังมาปวนเทอ่ะพูดอะ พูดอะ เอาตูดดันกระพองนะ อืม อืม
แม่หมองแม่ทรายให้แม่ ก็เล่น
พุ่นแม่แม่ตักทรายไว้ให้คือบ่เล่นพุ่นพุ่น พุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวปวนเอ้ยพุ่นโอ้เอาขาไปเลยวะ
เอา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 ขึ้นรถ
<laughs> จับดีๆนะพี่โอ๊ต <laughs> หนูจะขึ้นรถนะเออ รถจับดีๆนะ อืมพุ่นมาเล่นทรายในรถเขา อืม เออ
ลองมีอึงเด้อ
แล้วหลายอวยออกจากมันบ่ได้
นั่น
อันนี้ใต้แบบนี้ไม่อึง
นั่น นั่นนั่น นี่ไงอึ่งตัวใหญ่ๆนี่
เอาอยู่ ออกออกออก
<laughs>
เอาอยู่
เอาดันซอยพอ โอ้โอ้ ถอยแต่แม่เขาสิดันรถไปล่ะเออ เอาดันซอยกันแม่
จับมา
ดันในความมาแล้ว
จับให้จับให้
ไปไปซอยกันไปเออ ไป ตามเข้าไปแล้ว
ไป ไปลงที่ว่า
ติชรถดำ
อ่ะไม่ดีจังไหนคือเป็นหลุมคือเก่า
มันเต็มเนาะ
บ่หลุมที่บางกี่
พูน แมคโครเห็นบ่
โอ้
พูน บ่ต้องห่วง
ละตาใจหมองเหี่ยวพอดีละ
แมคโคร พูนแมคโครหน่อย
เฮ็ดเบิดกองก็บ่เบิดดอก กระทมหลุมบ่ได้
อืมหมดกองกระทุมหลุมบ่ได้ดอกพูนแมคโครหน่อย
โอ้ยบ่มาแล้วเหรอ้
เอ ย
เห็นอยู่
ไปเล่นกับแม่อยู่บนหลับ่ควร
แม่นบ่ล่ะ ว่าบ่กวนแม่นบ่ล่ะ พูน
นอนแล้ว
นอนแล้ว
ไปไปนอนเล่นมันนั่นล่ะมันแย่ง
บ่แม่นแม่สิเล่นหมดก่อนที่จากติ เที่ยสิเข็นไปอีกรถ หมดพอดีรถนั่น เนาะ พูน มาพี่มาพี่มาเข็นซอยเขาแน่เร็ว ข้าว ข้าวมาเข็นรถช่วยพ่อก่อนเร็ว ปวด มวนมวนแล้วไปแล้วไปแล้วรถที่สองไปดำตรงโน้นไป
เดี๋ยวมันยาวไปอีกนะ
นอนเกียกเลย
เตะดินเกียร์ดีแล้ว
เออนอนเกียกเลย นอนกิ้งนอนเกียกเลยเออ เออ
มองปลูกมองเสือ
โอ้หอบออกหมดแล้ว
อย่างเดียวก็ได้แต่เล็กน้อยบ่มา
บ่เต็มง่ายดอกโอดเอ้ย สิบรถได้ก็บ่เต็ม
หมดกองนี่ก็
หมดกองก็บ่เต็ม
อันนี้ โอ้ย
อืม
หินโห
ขนให้แม่ต่ายเสร็จนะคะก็จะ
เอาไปไว้ทาง
เอาหางไว้ตั้งคุณมั้ง
ขนไปให้พี่ปีด้วยนะคะใส่หลุม
ที่โยกเป็นก้อยว่า อ๋อ
อือหือตุ่ม <laughs> ได้บองเล่นแล้วบ่มากวนแล้วว่าซั่น เฮ็ดไปโลดพี่โอ๊ต เออหนูสิเล่นอยู่หม้องนี้ท่าเด้อเออ โอ้โห เฮ้อแม่เพิ่น ลุกลุกลุกว่าซั่น แม่โกยบ่ได้ลุกขึ้น เหี่ยว
แล้วมันเจ้าไปพี่ปีเล่นน้ำ อืมกัน
ม่วนคักเลยเย็นเด้ติเชียวนอนกิ่งไว้เลยวะ นี่ ไอ้ไอ้ไอ้ อืม เหี้ยแม่นะ
บ่แม่นสิมาพี่อีกแล้วติ
จากละเด้อโอดเอ้ย
มาแล้ว โอ้พาพี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอดมาเร็วเอ้ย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 
ว้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออเออเออพี่โอดเออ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  พุ่น สิเข็นซอยพ่อพุ่น
ออกออกออกที่ยู เฮ้ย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 รถสีดำ
ดันไว้ดันไว้
เฮ
ดันไว้
้ย
ดันไว้
ออก
ดันไว้
มาพี่มาพี่
ออกทำไม
ดันไว้
รถเป็นหลุมแล้วบัดนี้ไปบ่ได้
อืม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 
อุ้ยอุ้ยความ อุ้ย
อืม
อุ้ย ไปไป
ไปแล้วไปแล้วพ่อไปแล้ววิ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  ว้า วิ่งทะลุเลย
หูมองสีดำเลย
อ่าหูมองเขาสิไปดำอีกไปดักล่อเลย อืมเนาะเด็กหน่อย
เอามาเลย
มาแล้วมาแล้วมาตามแล้ว เฮ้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 
นู่นนู่นนู่นจับคนละขางครับพ่อพี่พี่พี่
จุจุจุไปเท่าล่อแล้วสิมาล่อแล้ววะสัน
มาพี่ จับคนละขางจับคนละขางเอามือมา
ว่าว่าว่าหนูสิมาล่ออยู่นี่ละ
มือมา
อืม
มือมาจับทั้งพี่
ฮึฮึฮึหนูสิมาล่ออยู่พี่
มือหน่อยไหม
กวนหน้าดานอีกแล้วนั่น นั่นดันรถก็ <laughs> เอาขึ้นนั่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นางเสยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถดำ โอ้ย อึดมองเล่นแล้วบาดนี่เฮ้ย เด็กของเล่นไม่แล้ว
นั่งเอกสิแล้วป่ะ
อืม นั่น
สิแล้วป่ะ
อืมเนาะ อืม อืม เอายังไง เอายังไง ว่ามา เออถอยตูดนั่ง
คนคนจม
<laughs> คนจมลอยเลยอะเนาะ
ถูก้น
โอ้ยเขาเอ้ย ได้หมดตาสดชื่น ว้าตามองใดกระถูได้นั่งได้เบิดเนาะโอ้ย พุ่น เล่นได้เบิด หืมหืม เอาบ่แล้วดอกมือนี่บ่แล้วดอก
นั่งพอจะขนใต้
อืม โอ้
โอ้ย
เตะรถอีก นั่นนั่นนั่นมีการถอยหลังน้ำเขาอีก
ถอยหลัง
<laughs> ถอยหลังใส่รถเสย เอา
ไม่ออกวันนี้พ่อจะไปกดไส้มาพ่อตรงนี้
บอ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 แล้วบอแล้วนั่น นั่น
ขึ้นขาบอกมัน
เต็มกระบะรถเลย โอ้ย บ่แล้วบ่แล้ว
นั่งนั่งมาดิ ออก
หืมหืม
ออกไปใส่ไส้ก่อน
นั่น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 สิก้าวขาขึ้นอีก
จับไส้ก่อน
แล่นเลยแล่นเลยวิ่ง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  เอาวิ่ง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 
จอดเทียบข้าม จอดเทียบอันนี้ก่อน
รถจอดเทียบชานชาลาแล้วจ้า
ไส้ถึงก่อน
พุ่นพุ่นถูถู เอาเอา โอ้ย ผู้โดยสารรอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเข็นทรายก่อนจ้าเอาทรายขึ้นรถก่อน
ผู้โดยสารอย่าฟ้าว
ผู้โดยสารใจร้อนแห้งจ้าพุ่นพุ่น
ขึ้นเอ้าขึ้นอีหลี
โอดเอ้ยจับดีๆเด้อโอดเอ้ย
มันสิโตก
โอดเอ้ยโอดเอ้ย โอ้ย
แตกว่าแตก
โอ้โอ้โอ้ คักเนาะคักเนาะเจ้าเนาะใบเขา ตะดินทรายน้ำโตเจ้านี่ก็หลายอยู่เด้อนี่เด้อ พูนพูน พูน ตาแดง ช้างตาแดง เอาละเอาละสิอยู่ไปบ่ไหว
ห้ามความนะ
อืมเอาเอาดัน
อย่าดำอย่าดำพระท่านหอดมองดำ
พี่โอ๊ตเอ้ยพี่โอ๊ตเอ้ย พี่โอ๊ตเอ้ยรถสีดำเด้อ เอาเอา
ท่านหอดมองดำ
เอาขึ้นอยู่ว่าไป
<laughs> รถอยู่ไป
ไป
<laughs> ออกทำไมเด็กหน่อย ไปขวางทางเขาอยู่ เออ ไปพอไปแล้ว เออผุนพอไปแล้ว เอาเอาลืมลืมลืมมาพอไปเอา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 โอ้โห
แต่นอนนิ่มเด้อ
มาเร็ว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 
เปิดเปิดเปิดไฟเริ่มมืดแล้ว
เออเปิดเลยลูกเปิดเลยเออ
เอ้ยพวกนั้น
ที่นั่งที่นั่ง
โอ้ยโอ้ย
โอดเอ้ยโอดเอ้ย
เอ้ย
เอาสองคนสิสู่สร้างหน่อยตัวเดียวได้บ่เอา สินั่งอย่างเดียวโอ้ยลูกพี่เอ้ย ลูกพี่เอ้ยลูกพี่
เอ้ยจะได้ไฟด้วยนี่
เออเออเออระวังมือ
ไป
เอาเอา เห็นยังเป็นของเล่นเบิดทุกอย่าง
ลบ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 
ยันลอยแล้ว
ยันหล่อไว้พุ่นนั่น นั่น
ไปเข้า
<laughs> เป็นตาตีเนาะนี่
เอ้ย
ตัวป่วนตัวนี้
ตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เงื้อ เอา อืมอืมอืม อืมอืม เอื้อเอื้อเอื้อหนีแล้วไปบ่ บ่ไป มาละเด้อมาละเด้อเร็วๆเขา
ใต้เด้อ
โอดเอ้ยจับไปดี พี่โอดจับดีๆนะหนูจะขึ้นนะเออ โอ้โดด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  โอ้ ไม่มีกลัวอะไรทั้งนั้นเออเออเออโอดเอ้ยรถโดดเด้ นี่ นี่นะเนาะเขาว่าเด็กหน่อย อืออือ พูด พูดอะเป็นก้าวแห้งอู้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  อู้อู้โกโจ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  โอ้โจโอ้โจ ใส่มือกดไว้เลย ยกสองขา
ดำบ้าง
อืม เฮ้ย มันเป็นจังได เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นจังไดคะ หืม
เป็นเมื่อย
เฮ้ย เมื่อยบ่ใบเข่า ใบเข่าเมื่อยบ่
บ่พอนี่ล่ะ
ปวดอะ เฮ้ย พี่โอ๊ตเมื่อยบ่พี่โอ๊ต ฮะพี่โอ๊ตเมื่อยบ่
โอ้ยมีตก
โอ้ย ลูกสาวหล่าพ่อใหญ่สิม
โอ้โอ้ความ
ลูกช้างหรือลูกลิงนี่โอ้กวมแท้โอ๊ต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 รถกวมแท้ พี่โอ๊ตเอารถอยู่บ่ นั่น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 การกดลงอีกพุ่น อืม
ก็ให้ไปเล่นอยู่พุ่นแหม่พอไปดำไปพุ่นแหม่
บ่อยากเล่นอยู่นี่ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจจ้านั่นนั่นนั่น ยังบ่ยอมอีกยังสิพยายามอยู่ มึง เฮ้ยเนาะ เออเออ เอาเอายังยัง ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว
ตก
ยังบ่แล้ว เอา เออเอา เอ้ย
ออกออกพอสิอยู่ปะนี่
บ่
ลบ